สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคำทำนายนะคะของนะคะธาตุทั้ง4นะคะกับนะคะคำทำนายของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมีการนะคะแนะนำนะคะอัญมณีนะคะสำหรับนะคะในการที่เสริมดวงชะตาชีวิตนะคะธาตุทั้ง4ก็คือดินน้ำลมไฟนะคะ ซึ่งเราจะใช้คำทำนายนะคะคทากายสิทธิ์ในการที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำอะไรนะคะ ให้เกิดความเขาเรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาของแต่ละอย่างนะคะ ในการที่เราจะใช้ไพ่นะคะในชุดคทากายสิทธิ์ซึ่งจริงๆแล้วตำราเก่าแก่อันนี้ของเทพธิดาพยากรณ์เนี่ยไม่เคยนะคะนำมาใช้เลยนะคะตำราเก่าแก่ทั้งหมดนะคะ20 ปีนะคะ ดังนั้นนะคะก็เลยเก็บมาประมาณ 20 ปี <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถึงเวลาที่เราจะมาลองเรียงไพ่กันดูนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราไปแนะนำหินกันก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวกับเทพธิดาพยากรณ์ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ THEPDITIDAPAYAKORN นะคะไลน์ของเทพธิดาพยากรณ์เองค่ะในการที่จะดูดวงนะคะอันนี้ก็เป็น amethyst นะคะ เป็นหินที่เรียกว่ามีแต่ความสุขสดใส แล้วก็จะทำให้คุณขจัดปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายนะคะ สวยงามมากเป็น amethyst เจียนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะคะ ในเรื่องราวของการเรียกโชคลาภด้วยนะคะ ของธาตุทั้ง4นะคะ คุณก็สามารถที่จะ สอบถามเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหินทัวมาลีนนะคะ สวยงามมากเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะแล้วก็อยากที่จะได้นะคะ แต่ว่าไม่อยากซื้อก็กดติดตามช่องของเทพธิดาพยากรณ์ค่ะ เราก็จะมีของรางวัลมาแจกเป็นหินมงคลนะคะ แล้วก็ ในเรื่องราวของนะคะ ทัวมาลีนนะคะ เห็นหินไหมคะ สวยงามมาก ทัวมาลีนนี่นะคะ เป็นหินที่เรียกว่าเป็นอัญมณีที่แพง แต่ของเรามาขายนี่จำหน่ายในราคาถูกนะคะ ซึ่งมีครบทุกสี ก็จะให้ในเรื่องราวของโชคลาภการงานการเงินความรักนะคะ สวยครบภายในจบเดียวเลยค่ะสำหรับทัวมาลีนนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือ มิลนะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น มิล Milky Eye Milky Tiger Eye นะคะ ก็คือจะเป็นหินตาเสือน้ำนมนะคะ ก็คือจะให้ในเรื่องราวของขจัดปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้าย แต่อันนี้นะคะเป็นตาเสือที่เรียกว่าเป็นสีเหลืองนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะให้ในเรื่องราวของนะคะ โชคลาภแล้วก็จะให้ในเรื่องราวของขจัดปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายค่ะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นคำทำนายของธาตุทั้ง4 หินทั้ง 3 อันนี้ก็จะช่วยเสริมพลังของธาตุทั้ง 4 ได้นะคะธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ ดังนั้นนะคะก่อนที่จะไปถึงคำทำนาย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้คำทำนายอะไรแม่นๆอีกนะคะ ก็แอดไลน์ ID มาดูดวงส่วนตัวกับเทพธิดาพยากรณ์ได้ หรือว่าจะเรียนดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ได้ค่ะ เราก็พร้อมนะคะที่จะนำเสนอให้คุณนะคะ ในรูปแบบการดูดวงที่แบบเจ๋งมากเลยนะคะกับเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ มาถึงนะคะคำพยากรณ์นะคะของนะคะธาตุไฟ ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูไปดูกันค่ะว่าคทากายสิทธิ์นะคะว่าคำทำนายนะคะการเรียงไพ่แบบคทากายสิทธิ์เนี่ยจะช่วยทำให้คุณแก้ไขปัญหายังไงปัญหาของคุณไม่ว่าจะเป็นความรักการเรียนการงานการเงินนะคะก็จะสามารถดูได้จากสำรับสูตรนี้นะคะ โดยที่คุณนะคะตั้งเอาไว้แบบว่าปัญหาคุณคืออะไรแล้วเราก็ค่อยๆคลี่คลายค่ะก็คลิปนี้ไม่มีหมดอายุนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณดูไปแล้วครั้งที่1ก็จะมีคทากายสิทธิ์ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะคะถ้าดูครั้งที่1ไปแล้วก็อันนี้ก็คือครั้งแรกนะคะที่ทำคุณก็ข้ามไปดูครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ได้เลยค่ะเพราะว่าคทากายสิทธิ์จะช่วยทำให้คุณเนี่ยไขปัญหานะคะล้างไพ่กันนะคะ คทากายสิทธิ์ไม้ที่1ไม้ที่2ไม้ที่3ไม้ที่4ไม้ที่5ไม้ที่6ไม้ที่7ค่ะครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะเรียงไพ่กันแบบไหน ไปดูกันเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7ค่ะ เราเริ่มเปิดกันเลยนะคะกับไม้ที่1ไม้ที่1คือปัญหาของคุณปัญหาของคุณในเวลานี้นะคะคทากายสิทธิ์ก็จะมีความหมายว่าปัญหาของคุณในนี้เป็นปัญหาฉุกเฉินเร่งด่วนและคุณก็ต้องการที่จะคิดแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ด่วนแล้วก็รีบเร่งให้มากที่สุดคทากายสิทธิ์ไม้นี้จึงมีความหมายว่าตัวคุณเนี่ยจะต้องพยายามแก้ไขปัญหาคุณคิดว่าปัญหานี้ที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาเฉพาะหน้าและคุณคิดว่าคุณต้องการจัดการให้เร่งด่วนที่สุด คุณจะต้องพยายามใจเย็นๆนะคะปัญหานี้แม้ดูแล้วเหมือนจะเร่งด่วนแต่ขอให้คุณพยายามคิดแล้วก็พยายามแก้ไขปัญหานะคะปัญหาทุกอย่างก็จะสามารถมีทางแก้ไขได้ค่ะสำหรับคทากายสิทธิ์ไม้ที่1นะคะปัญหาเร่งด่วนแล้วคุณก็รู้สึกว่าต้องการที่จะแก้ไขปัญหานี้นะคะให้ขจัดปัดเป่าปัญหานี้ให้ผ่านพ้นไปให้ได้คุณก็จะรู้สึกว่าปัญหานี้ก็จะเป็นอะไรที่คุณจะสามารถที่จะผ่านพ้นและทำให้ทุกอย่างเนี่ย ผ่านเลยไปด้วยดีนะคะคุณก็ต้องพยายามใจเย็นๆนิดนึงนะคะอย่าไปเร่งร้อนเร่งรีบกับปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้คุณจะต้องพยายามทำใจให้เย็นเยือกเย็นประดุจภูเขาน้ำแข็งเลยแต่คุณก็ใจร้อนแหละก็อยากคนเราทุกคนนะเนาะอยากจะให้ปัญหาทุกอย่างมันแบบคลี่คลายแต่ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนจ้ะ มาถึงนะจ๊ะคาถาไม้ที่2คือคาถานะคะในเรื่องราวของนะคะสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณต้องการในเวลานี้คือการขจัดปัดเป่าปัญหาให้เร็วที่สุดแรงที่สุดคุณพยายามที่จะฟันปัญหาฉับไปเลยนะคะเหมือนกับชายนะคะที่เป็นอัศวินถือดาบคุณต้องการที่จะฟันปัญหานะคะให้ขาดฉับนะคะกระเด็นไปเลยแล้วคุณก็รู้สึกว่าปัญหานี้นะคะเมื่อคุณขาดกระเด็นไปแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า มันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยแบบ ผ่านพ้นปัญหาไปได้แล้วปัญหานี้มันก็จะแบบจางหายไปแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าการที่ปัญหาจางหายไปเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกโล่งสบายนะคะสิ่งที่คุณต้องการคือการฟันปัญหาแล้วก็ให้ผ่านพ้นไปฉับหนึ่งไปเลย สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำโอ้ไพ่ดีนะเนี่ยเธอ ก็คือ ได้ไพ่ดีมากเลยนะคะ สำหรับนะคะคนธาตุไฟได้ไพ่ดีมากเลยนะคะก็ คนธาตุไฟนะคะราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูเนี่ยคุณได้ไพ่ดีมากเลยนะคะก็คือว่าคุณนะคะก็ต้องพยายามที่จะแบบ พยายามทำให้ปัญหานะคะทุกปัญหาเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันก็จะแบบดีงามแจ่มแบ๊วมากนะคะแล้วก็เลอเลิศเลอค่าสุดๆเลยช่วงนี้นะคะสำหรับคนธาตุไฟเนี่ยปัญหาทุกคนทุกอย่างเนี่ยของคุณเนี่ยก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะก็คือคุณแทบจะแบบไม่ต้องแก้ปัญหาอะไรเลยจริงเดี๋ยวคุณทำอะไรไปเรื่อยๆอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านพ้นถึงคุณอยู่ไม่นิ่งคุณดิ้นรนยิ่งคุณทำอะไรมากขึ้น มันก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณมากขึ้นก็คือว่าคนธาตุไฟเนี่ยค่อนข้างดีนะคะก็คือว่า ตัวคุณเนี่ยคทากายสิทธิ์ของคุณเนี่ยจะค่อนข้างดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคำทำนายของคทากายสิทธิ์ไม้เนี้ยไม้ที่คุณต้องการเนี่ยก็คือว่าไม้ที่คุณต้องทำอะไรเนี่ยต้องจำเป็นต้องทำอะไรเนี่ยจะเป็นไม้ที่แบบไม้ที่3เนี่ยจะค่อนข้างดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยมันจะปลอดโปร่งทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยเหมือนกับทองคำแล้วก็โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะคะปูเป็นอย่างดีดังนั้นนะคะทุกอย่างก็จะโล่งแล้วทุกอย่างก็จะดีมากเลยดังนั้นคาถาไม้ที่3ก็คือว่าคุณสามารถที่จะผ่านพ้นและทำอะไรได้ดีเลยนี่ คาถาไม้ที่3คาถาไม้ที่4นะคะ จะดูว่าผลที่ตามมาของปัญหานี้จะเป็นยังไงคาถาไม้ที่4ก็มีความหมายว่าสำหรับคนธาตุไฟนะคะก็คือคุณ ก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาไปได้แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคนธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูเนี่ยก็จะทำให้นะคะ สิ่งที่จะตามมาก็คือ สบายๆอะค่ะคือเหมือนกับคุณจิบไวน์เบาๆหรือว่าคุณจิบน้ำชาคือมันสบายมากเลยปัญหาที่คุณจะแก้เนี่ยตอนแรกดูเหมือนยากดูเหมือนเร่งด่วนดูเหมือนรีบร้อนนะคะแต่คุณนะคะสบายๆได้เลยค่ะปัญหาเนี้ยมันจะคลี่คลายได้ด้วยตัวของมันเองคุณแทบไม่ต้องแบบทำอะไรกับปัญหาเลยแล้วเมื่อคุณสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาได้แล้วเนี่ยปัญหาทุกอย่างของคุณก็จะแจ่มจรัสแจ่มแบ๊วแจ่มแบบว่าไปในทิศทางที่แบบบวกสุดๆเลยนะคะบวกจนแบบคุณรู้สึกว่ามันเลอค่าเลอสวรรค์เลอมิติแบบเลิศเลอมากอะค่ะเลอค่าสุดๆเลยแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ย มันสบายๆมันชิลอะมันไม่ต้องแบบเร่งร้อนไม่ต้องเร่งรีบมันไม่ต้องแบบทำอะไรเยอะก็ได้นะ ธาตุไฟไปดูในเรื่องราวของทางเลือก ทางเลือกอันนี้ก็คือ หลังจากที่ทุกอย่างมันสบายๆแล้ว ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยปัญหาที่เราแก้เนี่ย ที่เราเผชิญอยู่เนี่ยมันแก้ไขเรียบร้อยสบายๆละอ่ะ เลือกทางเลือกของคุณก็คือตอนนี้หาปัญหาอื่นมาช่วยแก้อีกเรื่องนึงดีกว่าหรือหาความวุ่นวายมาเพิ่ม เพราะว่าปัญหาที่คุณได้แก้ไขไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันแก้เรียบร้อยละมันแบบกระจ่างละไอ้ปัญหาที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยไปเราปัญหาอ่ะคุณอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ได้เราลองดูซิว่าปัญหานี้มีตัวแปรอะไรบ้างหรือเราลองไปแบบหาความวุ่นวายดูหรือหาแบบความคิด อีกอะหาปัญหาเข้ามาอีกอะ ก็คือหมายถึงว่าคุณก็จะพยายามไปหาปัญหาแนวๆเดียวกันเนี้ยแล้วก็พยายามแก้ไขให้ได้อีกเพราะคุณเป็นคนไม่อยู่นิ่งคนธาตุไฟอะนะเป็นคนที่แบบกระตือรือร้น แล้วเมื่อคุณหาปัญหามาแก้อีกคุณก็แก้ได้สำเร็จอีกโอ้ช่วงนี้ดีมากสำหรับดวงคนธาตุไฟนะจ๊ะคือว่าช่วงระยะนี้ที่คุณเผชิญปัญหาอยู่เนี่ยคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ปัญหาที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยเมื่อคุณแก้ปัญหาได้แล้วเนี่ย คุณก็จะแบบเอ้ยโอเคนะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ทุกอย่างมันแบบโอเคแจ่มแบ๊วจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบ มันดีอ่ะมันโอเคอ่ะดูซิปัญหาที่เราแบบแก้ไขได้อะไรอย่างเงี้ยดูซิแล้วก็มันก็จะทำให้คุณเนี่ยสั่งสมประสบการณ์นะจ๊ะกับการแก้ไขปัญหานี้แล้วเมื่อคุณสั่งสมประสบการณ์บวกประสบการณ์ดีประสบการณ์เด่นแล้วเนี่ยรับรองเลยค่ะว่า ตัวคุณเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่แบบคุณชอบแล้วก็โอเคแล้วทุกอย่างมันก็แบบเป็นไปอย่างที่คุณหวังแล้วก็ต้องการแล้วก็ตั้งใจด้วยนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะเพราะว่าคุณเนี่ยได้ ไพ่ที่ดีมากคือไพ่สี่เหรียญคือการเก็บสั่งสมหรือเก็บสิ่งที่มีค่าไว้สิ่งที่มีค่าก็คือประสบการณ์นั่นเองเราไปดูนะจ๊ะบทสรุปสุดท้ายนะของนะคะ คทาไม้นี้นะคะว่าบทส่งท้ายบทสรุปสุดท้ายเนี่ยของปัญหานี้คืออะไรก็คือความสุขนั่นเองหลังจากที่คุณแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วคุณหาทางเลือกและทางเลือกก็จะนำพามาสิ่งลิขิตแต่เรื่องสิ่งที่ดีๆนะคะก็โดยรวมก็สรุปว่าปัญหาที่คุณแก้ไขก็ได้กระจ่างแจ้งแล้วทุกอย่างมันก็โอเคทุกอย่างก็ปัดเป่าไปทุกอย่างมันดีงามมากเลิศเลอ perfect นะจ๊ะและนั่นก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นทางออกของปัญหาแล้วก็จะนำพามาซึ่งความสุขต่อตนเองและคนรอบข้างด้วยนะจ๊ะเพราะว่าได้ไพ่3ถ้วยหมายถึงการเฉลิมฉลองดีงามแจ่มแบ๊วมากเลยจ้าก็ขอให้มีความโชคดีทุกคนกับคนธาตุไฟนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะติดตามคลิปของเทพธิดาพยากรณ์ก็จะมีคำทำนายเก๋ๆปังๆมาฝากกันนะจ๊ะ